ครั้งที่ 3
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังคงจะพอจำได้นะคะว่า อาจารย์สุจินต์ได้กล่าวถึงเรื่องทุกข์ โทษ ภัย อันเกิดจากการที่จะแสวงหา ให้ได้มาซึ่งสิ่งรัก สิ่งชอบใจทั้งหลายทั้งปวง เป็นต้นว่าเมื่อจิตเนี่ยเกิดความปรารถนาในสิ่งใด ก่อนที่จะได้สิ่งนั้นมา จิตนั้นย่อมจะเร่าร้อน ต้องทำความภาคเพียร ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย เพื่อจะให้ได้มา และเมื่อได้มาแล้ว ก็ยังเป็นทาสของความเพลิน ความติด ความยึดมั่นในสิ่งที่ได้มานั้น ต่อไปเมื่อถึงคราวที่จะต้องสูญเสียสิ่งที่รักนั้นไป ความโทมนัส ความอาลัยก็บังเกิดขึ้นอีก การแสวงหาเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เรารัก เราชอบใจในทางสุจริตนั้น ไม่ใช่เรื่องน่าตำหนิสำหรับชีวิตของเราเราท่านท่าน ผู้ครองเรือนทั้งหลาย แต่ทว่าเมื่อจะพิจารณากันไปให้ซึ้งอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ดูจากสภาพความเป็นจริงของจิต ก็จะทำให้เห็นว่า จิตนั้นไม่เป็นอิสระ ไม่พ้นจากความทุกข์ จึงเป็นสิทธิที่แต่ละคนจะเลือกเอาเองว่า เราจะหาความสุขชนิดใด เราจะจำกัดความต้องการของเราให้อยู่ในขอบเขตเพียงใด ที่จริงนั้น แม้ว่าเราจะรู้หลักความจริง จากหลักธรรมในทางพุทธศาสนาว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง รวมทั้งตัวเราด้วย ย่อมมีลักษณะคือความไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ บังคับบัญชาก็ไม่ได้ แต่แม้กระนั้นแล้ว ความรู้อย่างนี้อาจจะไม่ช่วยให้จิตของเรา คลายความโลภ ความโกรธ ความหลงลงได้มากนัก เพราะนี่ก็เป็นเพียงปัญญา หรือเป็นเพียงความรู้ขั้นที่เกิดจากการฟัง หรือจากการคิดตรองตามเอาเท่านั้นเอง จากการศึกษาเรื่องความเป็นมาของพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล ก็จะเห็นได้ว่าในสมัยนั้น มีการศึกษาหลักธรรมทั้งฝ่ายปริยัติและฝ่ายปฏิบัติควบคู่กันไป เพราะการปฏิบัติธรรมก็คือการพิสูจน์ธรรมะที่ได้ฟังมา ที่ได้ตรองตามแล้ว และนำมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง ให้ได้ความรู้ความเข้าใจจากผลการปฏิบัติของตน ดิฉันจึงคิดว่าเราน่าจะได้พูดกันถึงเรื่องว่า จะสามารถนำความรู้ที่ได้พูดกันไปแล้วเป็นต้นว่าเรื่องสี มาใช้ยังไงในการปฏิบัติธรรม อาจารย์สุจินจะเห็นด้วยไหมคะ แต่เดี๋ยวค่ะอาจารย์คะ ก่อนที่เราจะนำเรื่องสีเข้ามาพูดกันในแนวปฏิบัติ ดิฉันยังมีข้อข้องใจบางประการที่ใคร่จะเรียนถาม อาจารย์จะขัดข้องไหมคะ
ไม่ขัดข้องเลยค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะดิฉันยังข้องใจอยู่หน่อยหนึ่งว่าเท่าที่พูดกันมาแล้วนะคะทำไมเราจึงต้องแยกสีว่าเป็นรูปรูปหนึ่ง จะเอาไปรวมเป็นรูปเดียวกับวัตถุที่สีอาศัยอยู่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเพราะเหตุว่ารูปสีกับวัตถุซึ่งเป็นที่ตั้งของสีนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะแยกกันไม่ได้ก็จริงค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นรูปสีก็ไม่ใช่รูปเดียวกับวัตถุที่ตั้งของสีค่ะ อย่างเช่นรสของสิ่งต่างๆนั้นคุณมัณฑนาก็คงจะทราบว่ารสก็แยกออกจากสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของรสไม่ได้ และรสก็ไม่ใช่รูปวัตถุสิ่งนั้นใช่ไหมคะ อย่างผลไม้เนี่ยค่ะถ้าคุณมัณฑนาลองจับดูนะคะจะรู้สึกยังไงคะ
แข็งค่ะ
และถ้าลองชิมดูแล้วคะรู้สึกยังไง
ถ้าเป็นมะม่วงดิบก็อาจรู้สึกเปรี้ยวค่ะ
ลักษณะที่อ่อนแข็งหวานเปรี้ยวนั้นน่ะต่างกันหรือเหมือนกันคะ
ไม่เหมือนกันค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณวันธนาจะว่าลักษณะที่อ่อนนั้นเป็นรูปเดียวหรือว่ามีลักษณะอย่างเดียวกับความหวานหรือความเปรี้ยวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ถึงแม้ว่ารูปหวานรูปเปรี้ยวรูปอ่อนรูปแข็งจะแยกกันไม่ได้มีรวมกันอยู่ในที่นั้นก็จริงนะคะแต่ว่าทุกๆรูปนั้นก็ต่างกันโดยลักษณะไม่ใช่รูปเดียวกันเลยค่ะ สีก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่รวมอยู่กับรูปวัตถุซึ่งเป็นที่ตั้งของสี คุณวันธนาจะสังเกตว่าที่เป็นอย่างนี้นะคะก็เพราะเหตุว่าทุกสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นนั้นนะคะจะไม่มีสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นเองตามลำพังได้เลยค่ะ ต้องมีหลายๆสิ่งรวมอยู่ด้วยในสิ่งนั้น และหลายๆสิ่งนั้นก็เป็นปัจจัยแก่กันอาศัยกันและกันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดรวมกันด้วยค่ะ อย่างรูปที่ปรากฏอยู่ทั่วไปเนี่ยนะคะ ที่เราจะรู้ว่ามีรูปอื่นๆรวมอยู่ด้วยนั้นก็เพราะเหตุว่ามีทางที่สามารถจะรู้ได้ค่ะ อย่างเช่นรส เป็นรูปที่รวมอยู่ในวัตถุต่างๆเช่นพวกอาหารเนี่ยนะคะเราก็รู้ได้ว่ามีรูปรสรวมอยู่ในอาหารนั้นก็เพราะเหตุว่าอาศัยลิ้น ถ้าคุณวันธนาเพียงแต่เห็นอาหาร ไม่ชิมดูไม่อาศัยลิ้นจะรู้ได้ไหมคะว่าอาหารนั้นน่ะเค็มหรือหวาน
ก็จะเพียงเห็นแต่ไม่ทราบรสของอาหาร
บางทีคุณวันธนาก็อาจจะเดาว่าของนี้คงจะเค็มแล้วนะคะแต่ว่าเวลาชิมจริงๆก็อาจจะเค็มกว่าที่คิดไว้ก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการรู้รูปรสที่รวมอยู่ในวัตถุสิ่งต่างๆนั้นนะคะก็จะต้องอาศัยลิ้นค่ะถึงจะรู้ได้ กลิ่นก็เป็นอีกรูปหนึ่งซึ่งมีรวมอยู่ในวัตถุต่างๆด้วย คุณวันธนาก็คงจะได้กลิ่นของสิ่งต่างๆอยู่เรื่อยๆในอาหารมีกลิ่นไหมคะ
มีค่ะ
ในดอกไม้มีกลิ่นไหมคะ
ก็ต้องมีค่ะ
ถ้าคุณวันธนาเพียงแต่เห็นสีของดอกไม้นะคะ แต่กลิ่นของดอกไม้ไม่มากระทบจมูกคุณวันธนาจะรู้กลิ่นไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
คุณวันธนาก็คงจะเห็นได้แล้วนะคะว่าถึงแม้ว่ารูปกลิ่นนั้นจะเป็นอีกรูปหนึ่งที่รวมอยู่ในดอกไม้แต่ก็เป็นรูปที่จะรู้ได้โดยที่จะต้องอาศัยจมูกค่ะ ส่วนสีนั้นก็เป็นรูปที่จะรู้ได้โดยจะต้องอาศัยตา ถ้าตาเสียก็ไม่สามารถที่จะเห็นรูปสีซึ่งมีอยู่ในวัตถุสิ่งนั้นได้เลย เพราะถึงแม้ว่ารูปสีจะมีจริงนะคะแต่การที่จะเห็นรูปสีได้นั้นก็จะต้องอาศัยตา กลิ่นก็เหมือนกันค่ะถ้าจมูกเสียหรือว่าวันนั้นเกิดเป็นหวัด คุณวันธนาก็ไม่สามารถจะรู้รูปกลิ่น ที่มีอยู่ในวัตถุนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่า ถึงแม้ว่าจะมีรูปหลายๆรูปรวมกันอยู่ในที่นั้นแต่การที่จะรู้ลักษณะของรูปแต่ละรูปได้นั้นก็ต้องอาศัยทางแต่ละทาง ไม่ใช่ว่าเมื่อมีตาแล้วก็จะทั้งเห็นสีทั้งได้ยินเสียงทั้งรู้กลิ่นรู้รสได้เพราะอาศัยตาเพียงอย่างเดียว หรือว่าไม่ใช่ว่าเมื่อมีหูก็สามารถที่จะทั้งเห็นทั้งได้กลิ่นทั้งรู้รสของรูปต่างๆโดยเพียงอาศัยหูเท่านั้นใช่ไหมคะ ถ้าสีไม่เป็นอีกรูปหนึ่งต่างหากที่รวมอยู่ในรูปวัตถุสิ่งของต่างๆแล้วก็ตาจะเห็นอะไรไหมคะ
ก็ต้องไม่เห็นอะไรสินะคะ
คุณวันธนาก็ทราบแล้วนะคะว่าสีเป็นสิ่งหนึ่งที่ปรากฏให้เห็นด้วยตา แล้วก็สิ่งที่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปสีนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่มีจริงใช่ไหมคะ เมื่อเป็นสิ่งที่มีจริงแล้วคุณวันธนาก็จะต้องสามารถจำแนกโดยลักษณะได้ค่ะว่าสิ่งนั้นเป็นรูปหรือเป็นนาม
ก็ควรจะเป็นรูปเพราะไม่มีชีวิตจิตใจไม่มีความรู้สึกนึกคิด ดังที่อาจารย์เคยพูดไว้ในครั้งก่อนใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็คงเป็นที่ยอมรับแล้วนะคะว่าสีเป็นรูปรูปหนึ่ง และก็การที่จะรู้ได้ว่ามีสีจริงนั้นก็ต้องอาศัยตาค่ะ ถ้าใครตาเสียตาบอดก็ไม่สามารถจะเห็นรูปสีนี้ได้เลย แต่ว่าก็ยังคงสามารถที่จะรู้รูปอื่นได้ถ้ามีทางสำหรับรู้รูปนั้นๆนะคะ
พวกที่ตาบอดสีนะคะหรือไม่ก็พวกสัตว์ต่างๆอาจจะเห็นสีไม่เหมือนกับคนธรรมดา เพราะฉะนั้นรูปสีที่คนตาบอดสีเห็น จะเป็นรูปเดียวกับที่คนตาดีเห็นไหมคะ
แล้วแต่ปัจจัยที่เป็นส่วนประกอบของการเห็นค่ะ ถ้าเราใส่แว่นตาสีต่างๆสีที่เห็นก็เปลี่ยนไปค่ะ ถ้าแสงสว่างไม่พอสีที่เห็นก็เปลี่ยนไปอีก หรือว่าถ้าประสาทตาบกพร่องไม่สมบูรณ์นะคะสีที่เห็นก็เปลี่ยนไป แต่ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรๆก็ไม่สำคัญค่ะความสำคัญอยู่ที่ว่าสีเป็นรูปที่จะรู้ได้ด้วยตา ถ้าหลับตาเสียถึงแม้ว่าวัตถุสิ่งของนั้นจะมีแล้วก็จะรู้ได้ทางอื่นนะคะแต่ก็ไม่สามารถจะมองเห็นรูปสีที่รวมอยู่กับรูปอื่นๆนั้นด้วยค่ะ คุณวันธนายังมีข้อสงสัยเรื่องรูปสีอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ ดิฉันอยากเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับศัพท์ทางพุทธศาสนาบางคำ อาจารย์คงไม่ขัดข้องที่จะตอบนะคะ อย่างเช่นคำว่ารูปารมณ์มีความหมายยังไงคะ
ถ้าคุณวันธนาศึกษาพระธรรมต่อๆไปนะคะคุณวันธนาก็จะพบว่าคำว่ารูปนั้นนะคะนอกจากจะหมายถึงสิ่งที่เป็นรูปทั้งหมดทั้ง28รูปแล้วนะคะ บางแห่งท่านหมายถึงเฉพาะรูปสีที่มองเห็นเพียงรูปเดียวเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นขณะที่กำลังเห็นอะไร สิ่งที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนั้นเป็นรูปารมณ์ค่ะ คำว่ารูปารมณ์ก็มาจากคำว่ารูปและคำว่าอารมณ์รวมกันเป็นรูปารมณ์ คำว่าอารมณ์หมายถึงสิ่งที่จิตกำลังรู้ในขณะนั้นค่ะและคำว่ารูปที่เป็นรูปารมณ์ในขณะนั้นก็หมายเฉพาะรูปสีรูปเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่ารูปารมณ์จึงหมายถึงรูปสีที่จิตกำลังรู้กำลังเห็นหรือว่ากำลังคิดถึงอยู่ในขณะนั้นค่ะ
เมื่อกี้นี้อาจารย์ให้ความหมายของคำว่าอารมณ์ อารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกจิตรู้ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเราเห็นถ้วยแก้วสักใบนี่นะคะ หรือเห็นดอกไม้ สิ่งที่เห็นก็เป็นอารมณ์ของจิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ และคำว่าอารมณ์นั้นก็มีความหมายกว้างนะคะไม่ได้หมายแต่เฉพาะรูปสีที่คุณวันธนาเห็นทางตาเท่านั้นล่ะค่ะ ไม่ว่าจิตชนิดไหนกำลังรู้อะไรในขณะไหนสิ่งที่จิตกำลังรู้ในขณะนั้นก็เป็นอารมณ์ของจิตทุกอย่างค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อประกอบความเข้าใจนะคะ ดิฉันจะลองยกตัวอย่างที่จิตรู้จากทวารอื่นๆบ้างนะคะ เป็นต้นว่าได้ยินเสียงเพลง เสียงเพลงก็เป็นอารมณ์ของจิตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าได้ทานอาหารที่มีรสถูกใจ รสอาหารนั้นก็เป็นอารมณ์อีกเหมือนกัน อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ หรือแม้แต่เวลาที่คุณวันธนานอนหลับ แล้วก็ฝันถึงเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ เรื่องที่คุณวันธนาฝันนั้นก็เป็นอารมณ์ของจิตที่กำลังฝันซึ่งขณะนั้นก็กำลังรู้เรื่องในขณะที่ฝันนั่นเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าจิตเนี่ยจะต้องมีอารมณ์อยู่ตลอดเวลาสินะคะ อาจารย์
ถ้ามีจิตขณะใดก็จะต้องมีอารมณ์ขณะนั้นด้วยทุกครั้งค่ะ
อาจารย์คะแต่นี้อย่างนี้ค่ะในขณะที่เรานั่งรถไปทำงาน สมมุติว่าจิตของเรามัวคิดไปในเรื่องต่างๆซึ่งก็เป็นธรรมดาของคนทั่วๆไปที่นั่งรถใช่ไหมคะเพราะไม่ใช่คนขับนี่ จะได้รู้ว่าจะต้องระวังหรือจะต้องเห็นอะไรในสองข้างทางนั้นบ้าง แต่นี้อย่างเวลาเราเป็นคนนั่งเนี่ยนะคะเพราะใจเรามัวไปคิดในเรื่องอื่นดิฉันจึงอยากทราบว่าในขณะนั้นจิตมีอารมณ์หรือเปล่าคะถ้ามีอารมณ์เป็นอะไร
ที่คุณมัณฑนานั่งรถแล้วก็แทนที่จะดูสองข้างทางก็ไปมัวคิดอะไรเพลินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขณะนั้นนะคะคุณมัณฑนามองเห็นอะไรมั่งหรือเปล่าคะหรือว่ามองไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแต่ไม่ทราบว่าเห็นอะไร
ถึงจะไม่ทราบว่าเห็นอะไรนะคะ เพียงแต่เห็นสีต่างๆนั้นก็เป็นจิตที่มีรูปสีเป็นอารมณ์แล้วล่ะค่ะ ไม่จำเป็นที่คุณมัณฑนาจะต้องรู้ความหมายของสิ่งที่เห็นว่าเห็นอะไรก็ได้ ในขณะที่มีสิ่งใดปรากฏนะคะอย่างเช่นขณะที่มีสีปรากฏนั้นก็จะต้องมีจิตเห็นด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีจิตเห็นสีก็เป็นอารมณ์ของจิตเห็น แล้วก็ในขณะที่คุณมัณฑนาคิดถึงเรื่องอื่นๆโดยที่ไม่สนใจกับสิ่งที่คุณมัณฑนาเห็น ในขณะที่คุณมัณฑนากำลังคิดถึงเรื่องอะไรเรื่องนั้นก็เป็นอารมณ์ของจิตในขณะนั้นค่ะ
ก็หมายความว่าอารมณ์ของจิตเนี่ยเกิดสลับกันอาจจะไปเห็นแล้วก็กลับมานั่งนึกคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ สิ่งที่เป็นอารมณ์นั้นก็คือสิ่งที่จิตกำลังรู้ในขณะนั้นนะคะ ในขณะที่เห็นจิตมีสีเป็นอารมณ์และก็ในขณะที่นึกถึงเรื่องอื่นนั้นก็ไม่ได้สนใจในสีไม่มีสีเป็นอารมณ์จิตในขณะนั้นก็มีเรื่องอื่นเป็นอารมณ์เสียแล้วค่ะ
ก็เปลี่ยนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ
คุณมัณฑนาเข้าใจความหมายของคำว่าอารมณ์หรือยังคะ
เข้าใจขึ้นมากเชียวค่ะอาจารย์
คำว่ารูปารมณ์ล่ะคะเข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจค่ะ
ถ้าเข้าใจละคุณมัณฑนาบอกอีกสักครั้งสิคะว่าคำว่ารูปารมณ์นั้นน่ะหมายความถึงรูปทั้งหมด28รูปหรือว่าหมายความถึงอะไรคะ
หมายถึงรูปสีอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ
เมื่อไหร่คะ
ขณะเห็นค่ะ
หรือว่าขณะที่กำลังรู้หรือว่ากำลังนึกคิดถึงสีด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังมีคำอื่นอีกไหมคะที่คุณมัณฑนาอยากจะทราบ
ยังมีค่ะดิฉันคิดว่าคำต่อไปเห็นจะได้แก่รูปายตนะ
คุณมัณฑนาอยากจะทราบเพราะเหตุว่ามีคำว่ารูปอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะคุณมัณฑนาจะต้องทราบค่ะว่าคำว่าอายตนะ มีความหมายว่าอะไร คำว่าอายตนะหมายถึงที่ประชุมหรือที่ต่อที่ทำให้เกิดธรรมชาติที่กำลังปรากฏอยู่ในขณะนี้นะคะ เดี๋ยวนี้คุณวันธนาเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ข้างหน้าเห็นรูปสีของวัตถุสิ่งของต่างๆ แต่คุณวันธนาไม่เห็นรูปของวัตถุสิ่งของต่างๆที่อยู่ข้างหลังคุณวันธนาเลยใช่ไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่ารูปสีจะมีอยู่ล้อมรอบตัวคุณวันธนาก็ตามนะคะ แต่ว่าถ้ารูปใดไม่กระทบกับตาในขณะใด รูปสีนั้นก็ไม่ต่อไม่ประชุมกับตาในขณะนั้นค่ะ จึงได้ไม่ทำให้มีการเห็นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่ารูปายตนะนั้นก็ได้แก่เฉพาะรูปสีที่กำลังกระทบกับตาแล้วก็ทำให้เกิดการเห็นขึ้นในขณะนั้นเท่านั้นค่ะ คุณวันธนาพอจะเข้าใจความหมายของคำว่ารูปายตนะแล้วหรือยังคะ
เข้าใจค่ะ
ยังมีคำอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ
คำอะไรคะ
คำว่ารูปาวจระจิต
รูปาวจรจิตก็เป็นจิตที่พ้นจากการรู้รูปเสียงกลิ่นรสและสิ่งที่กระทบสัมผัสถูกต้องทางกายนะคะ เมื่อได้เจริญสมาธิถึงขั้นฌานคือขั้นอัปปนาสมาธิซึ่งก็เป็นสมาธิที่มั่นคงแนบแน่นในอารมณ์ของรูปกรรมฐานแล้วค่ะ อัปปนาสมาธินั้นก็เป็นรูปาวจรจิตนั่นเองค่ะ คุณวันธนาพอจะเข้าใจความหมายของคำว่ารูปาวจรจิตแล้วหรือยังคะ
แม้รู้สึกว่าคำนี้จะเข้าใจยากสักหน่อยนะคะ
ถ้างั้นก็เอาไว้พูดให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของจิตนะคะ ยังมีคำอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ เช่นคำว่าปิยรูป สาตรูป
คำว่าปิยรูปสาตรูปไม่ได้หมายเฉพาะรูปเท่านั้นนะคะ คำว่าปิยรูปสาตรูปนั้นหมายถึงทุกอย่างซึ่งเป็นที่รักที่พอใจค่ะ อย่างเวลาที่คุณวันธนาต้องการเห็นต้องการจะได้ยิน อยากจะมีความรู้สึกเป็นสุขแล้วก็อะไรก็ตามค่ะซึ่งเป็นที่รักที่พอใจนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นนาม สภาพซึ่งเป็นที่ยินดีพอใจนั้นเป็นปิยรูปสาตรูปค่ะ เพราะฉะนั้นคุณวันธนาก็คงพอจะเห็นได้แล้วนะคะ ว่า คำว่ารูปในพระพุทธศาสนานั้นน่ะบางครั้งหมายถึงรูปทั้งหมดทั้ง28รูปค่ะและในบางครั้งก็หมายเฉพาะรูปสีเพียงรูปเดียว และในบางครั้งก็หมายรวมทั้งนามและรูปด้วยอย่างเช่นคำว่าปิยรูปสาตรูปเนี่ยค่ะ
ถ้าจะเดาความหมายของคำแต่ละคำเอาเองคงไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะต้องแล้วแต่ความหมายและวิธีใช้คำในภาษาหนึ่งภาษาหนึ่งนะคะ คำว่าน้ำในภาษาไทยคุณวันธนาคงทราบว่าหมายความถึงอะไรนะคะ แต่ถ้าดิฉันจะพูดว่าน้ำมือ คุณวันธนาจะยังคิดว่าเป็นน้ำหรือเปล่าคะ
ไม่คิดอย่างนั้นละค่ะคิดว่าเป็นสิ่งอื่นที่มีความหมายไปอย่างอื่น
หรืออยากจะพูดว่าสิ่งที่คุณมัณฑนาชอบที่สุดนิยมที่สุดนั้นนะคะก็อาจจะเป็นรูปหรือเป็นนามก็ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นคุณมัณฑนาอาจจะนิยมความเสียสละความไม่เห็นแก่ตัวหรือว่าอาจจะนิยมความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามของวัตถุสิ่งของต่างๆก็ได้ ดิฉันไม่จำเป็นที่จะต้องแยกถามว่า คุณมัณฑนานิยมรูปอะไรมากที่สุดหรือว่านิยมนามอะไรมากที่สุดแต่อาจจะถามรวมว่าสิ่งที่คุณมัณฑนานิยมที่สุดนั้นคืออะไร เพราะฉะนั้นคำว่าปิยรูปสาตรูปในภาษาบาลีก็เหมือนกันค่ะ ไม่ได้หมายแต่เฉพาะรูปเท่านั้นนะคะแต่ว่าหมายถึงทุกอย่างซึ่งเป็นที่รักที่ปรารถนาอย่างยิ่งค่ะ
ยังมีคำอื่นอีกไหมคะอาจารย์ในภาษาบาลี ที่มีความหมายหลายอย่าง เหมือนอย่างคำว่าปิยรูปสาตรูปที่อาจารย์ได้อธิบายมาแล้วเนี่ยค่ะ
มีค่ะ ดิฉันจะยกตัวอย่างคำที่คุณมัณฑนาเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วนะคะอย่างคำว่าวันนะเป็นภาษาบาลีแปลว่าสีก็ได้หรือแปลว่าคำสรรเสริญก็ได้ค่ะ ที่แปลว่าคำสรรเสริญนั้นก็ได้แก่คำว่าวันนะมัจฉริยะ มัจฉริยะแปลว่าความตระหนี่ความหวงแหนไม่อยากที่จะให้คนอื่นได้มีส่วนร่วมด้วยคือไม่อยากให้เป็นของคนอื่น ไม่อยากให้คนอื่นได้ร่วมรับประโยชน์ในสิ่งที่ตนมีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าวันนะมัจฉริยะก็หมายถึงการตระหนี่คำสรรเสริญ ความตระหนี่เนี่ยค่ะเป็นอกุศลธรรมอย่างหนึ่ง คนที่สะสมความตระหนี่ไว้มากๆคนที่มีความตระหนี่เป็นเจ้าเรือนนั้นก็มีความตระหนี่ไปในลักษณะที่ต่างๆกันนะคะคุณมัณฑนาเคยสังเกตเห็นคนที่ตระหนี่คำสรรเสริญไหมคะ
เคยเห็นค่ะ คนบางคนเนี่ยไม่ได้ทราบว่าคนอื่นกระทำดี ได้รับบำเหน็จรางวัล ได้รับการสรรเสริญยกย่อง แทนที่ตัวจะร่วมกล่าวชมเชย ร่วมกล่าวอนุโมทนา ก็กลับทำเฉย เพราะถือว่าเป็นคนอื่น ไม่ใช่พวกพ้องไม่ใช่ญาติมิตรของตัว เมื่อเป็นอย่างนี้นะคะแทนที่กุศลจิตจะเกิด ก็กลับเป็นอกุศลเกิดแทน
นอกจากนี้แล้วนะคะคุณมัณฑนายังสังเกตเห็นความตระหนี่ในอะไรอีกบ้างไหมคะ
เคยเห็นความตระหนี่อย่างเช่นในลาภที่ได้มาแล้วค่ะ คนบางคน เมื่อได้ลาภมาแล้วก็ไม่ยอมแบ่งปันให้คนอื่นเลย หรือว่าบางทีทั้งๆที่ยังไม่ได้นะคะ แต่ก็อุตส่าห์คิดว่าถ้าได้มาแล้ว ตัวเองจะใช้เพื่อความสุขของตัวยังไงบ้างไม่เคยคิดจะแบ่งปันให้คนอื่นเลยเชียวค่ะ อย่างตัวอย่างเช่น คนที่หวังรวยในการถูกลอตเตอรี่ ก็หวังว่าถ้าตัวถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็จะทำอะไรบ้างเพื่อประโยชน์ของตัวเท่านั้น เช่นเป็นต้นว่าจะซื้อที่ดินจะสร้างบ้าน จะซื้อรถยนต์ สรุปแล้วก็หวังที่จะได้ทุกอย่างที่ตัวปรารถนา โดยไม่คิดแบ่งปันให้ใครเลย
นอกจากการตระหนี่ในคำสรรเสริญ การตระหนี่ในลาภ คุณมัณฑนารู้สึกว่ายังมีการตระหนี่ในอะไรอีกบ้างไหมคะ ที่ก็สังเกตเห็นอยู่บ้างเหมือนกัน
มีค่ะอย่างเช่นในเรื่องอาหาร เครื่องบริโภคซึ่งเห็นกันง่ายๆ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีในเรื่องที่นั่งที่นอน ซึ่งจะเห็นได้ทั่วๆไปในรถประจำทาง หรือรถไฟ ดิฉันเคยเห็นค่ะ คนบางคนนะคะได้ที่นั่งในรถประจำทาง ถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยมีถุงมีกระเป๋าพลุงพลัง แทนที่จะเอาวางไว้บนตักของตัว เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้โดยสารอื่นๆได้อาศัยนั่งด้วย ก็กลับเอากระเป๋านั้นวางไว้แทนเสียบนที่นั่ง ไม่ยอมเอื้อเฟื้อให้คนอื่นได้นั่ง บางทีนะคะในขณะที่โดยสารรถไฟ ผู้โดยสารบางคน แกจองที่นั่งไว้ทั้งด้านซ้ายด้านขวาของตัวรถหมดเลยค่ะ เผื่อว่าแดดร่มลมตกจะได้ย้ายที่นั่งเอาเองตามอัธยาศัย ไม่สนใจใยดีว่าผู้โดยสารคนอื่นจะโหนรถ จะไม่มีที่นั่ง อย่างเนี้ยก็เป็นตัวอย่างของการหวงแหน ในเรื่องที่นั่งที่นอนในรถโดยสารเท่าที่เคยเห็นมาค่ะ
คุณมัณฑนาก็ได้ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ฟังได้เห็นลักษณะของความตระหนี่ซึ่งเป็นความตระหนี่ในด้านต่างๆมามากแล้วนะคะ ยังจะมีความตระหนี่ในอะไรอีกมั่งหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวค่ะลองคิดดูก่อน เท่าที่ได้ยกตัวอย่างมาแล้วก็มีในเรื่องของการตระหนี่ในลาภ ในคำสรรเสริญยกย่อง ในที่นั่งที่นอนในรถ ในเรื่องของกินของใช้ ต่อไปก็เห็นจะเป็นเรื่องของความตระหนี่ในธรรมะละค่ะอาจารย์ คือความรู้ต่างๆซึ่งบางคนเนี่ยได้รับมาแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะให้คนอื่นได้รู้ด้วยอย่างนี้เป็นต้น
สำหรับเรื่องความหมายของพยัญชนะแต่ละคำที่เราก็ได้พูดถึงกันมาแล้วเนี่ยนะคะ คุณมัณฑนาก็คงจะเห็นด้วยนะคะว่า ในการศึกษาพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะต้องมีความละเอียดรอบคอบค่ะจะต้องรู้จริงในความหมายของพยัญชนะแต่ละคำในที่แต่ละแห่ง เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นคำเดียวกันแต่ก็อาจจะมีความหมายได้หลายอย่าง ถ้าใครประมาทหรือว่านึกเดาเองก็จะทำให้เข้าใจผิดพลาดไปได้ค่ะ
ท่านผู้ฟังคะ พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นการแสดงธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ฉะนั้นธรรมของพระองค์จึงได้สุขุมลึกซึ้ง และมีความหมายของพยัญชนะในที่ต่างๆถ้าท่านผู้ฟังใคร่จะเข้าใจความหมายอันแท้จริงของพยัญชนะ และพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ท่านก็คงไม่ด่วนที่จะเข้าใจด้วยการนึกเดา หรืออนุมานเอาเองตามความเข้าใจของท่าน แต่คงจะสนใจ และเพิ่มเวลาของการศึกษาธรรมะให้ยิ่งขึ้น เพื่อท่านจะได้เข้าใจคำสอนของพระองค์โดยถ่องแท้ สวัสดีค่ะ